เฮา,า,ากรอบซีได้พอคือกันว่ขาขัดจไปเห็ดตัวนั้นอ่าๆน่าจะได้นเนาะอ,อ่าเดี๋ยวจะเอาลองไปให้กันพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันตอนคำคำที่บ้านแม่น้อง,งอดิงดิงเนาะพอดีอ่ามันคำ่นอ้องมันมืดไวเนาะ ซึ่งมาบุญมาเมื่ก็นจะมาเอาสามนุไปเดินเรื่องไฟเนาะเพราะว่ากลัวมันสิได้พี่น้องเลยเนาะมันก็ใช้เวลาเป็นเดือนเพื่อนว่าเพราะว่าทางอันสาสร้างไฟเพื่อนว่าให้เอาสามนุมาไปเส้นจากในบ้านว่าลงยึดสายยึดสายเนาะโดยอ่ะจังไงกะไปเบิ่งต้องกันพีน่น้องเนาะตอนคทำๆคืลืน เปิดมืดพี่น tamam. e <man accent noise> uh, ้องนะเนาะนี่แหละอ่าไฟเล้วก็บ่สว่างปานใดแต่ว่าบ่มุญเปิดตาไว้พี่น้องแหเนาะอ่ากําลังเฮ็ดอีหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะโตลูกกุ๊กๆสิซแม่ลูกเพิ่นาโตโตพากันเฮ็ดหยังอนี่สบายดีกินข้าวแล้วกินอยู่นี่บ่แม่นปาโตตําห่งโอ้ของแซบตัวนี่ สีมือไปเด้นี่เนาะสีมือตุ้ยนุ้ยบ้าบ้าบ้าเป็นสีมือเจ้าบ้าเออเนยแต่บังคุังกินกับข้าวมืดเนาะดอกมีแต่ดอกเดียวบ้าไฟน่ะดอกเดียวฮะเจ้าอยากกินขนมบ่เอ้ก็เห็นนี่อ้ยตาเจ้านี่ตั้งอัาณาเนี่ยห็นเก่งดีเนาะบ้

จะไดาเพิ่นเพิ่นมาส่งน้องบ่ละักวัวส่งแล้วอันมาคู้เดียวผู้เดียวนะผู้เดียวเลยนะเดี๋ยด้อเจ้าเด้อเจ็บตีนอ่ะสบายดีบ่คุณสบายดีจิตนะโดยันนี้กับทั้งนาทั้งหัวไปส่งนะจีโดยไปส่ง มือโดยมาคำๆำในวันที่เข่าไปหาเอื้อยอยู่พุ่นเหมือนกันโบทันเมื่อค่อยออกมาเกือบเกือบสี่โมงเลยนะพอไปหาลูกโดยเรื่องอันอันซางนี่ทั้งเอื้อยมีหรอบ่กบอดี้มีและค้าวไข่หน้าไห้นั่นทั้งบริีฮะอัน้างนะโดยทั้งบริีผนถามทั้งอันสร้างนะอยู่แถวนั่นผมบอกว่าเพิ่นะเนาะถ้าว่าให้เอื้อยหาทั้งนี้พอมีวะ ชี้ท้าเบิ้งกอนะครับชี้เอาเถอะข้าวบะบ่มีหลดไปมันยากมองนี่แหละมัมีหลดไปเม่นมือหนึ่งเล่วบ่าขันเข้าไปบเตยเศร้ากับมือหนึ่งกับขันเข้าวนะก็คือสิ้ขันเข้าว่ายังสานะว่านขัเข้าว่าประมาณมือครึ่งข้าว่ามือครึ่งดอยมันมีหลุดไปทม่ไปนี่ก็ประมาณสองขันได้อยู่น้อยๆขันบันมีหลดเนาะข้าวว่าชี้เอามาครับแบบ ยันมันสวยคือว่านะ <c oughs> เออ <c oughs> นี่นีนน่มันเนาะทำมามีกันนะชิ้ทามเขาเบิ่งก่อนถามเบิ่งก่อนเนาะว่าเพิ่นไปบ่ราคาเท่าไหร่จีนเนาะชี้ทามเขาเรื่องอันว่านั่นอันไปจังว่ากันไหมเนาะแม่นเรงไปยังว่าอาจารย์ชิ้ทามเขาเบิ่งก่อนว่าเทะ่าไหร่โดยต้องถามราคาเรื่องเห็ดก่อนอ่าเพราะว่าลักหัวมาแล้วเนาะมาครบบ้างหรือเปล่าครบแล้วโดยมันยังแต่แห่กับทรายปูนเท่านั้นแหละ เพราะว่าเขาต้องถามันอันผู้เพันเห็ดพร้อมว่าต้องใส่จั๊กสอบจั๊กสอบเนาะปูนกันเระม่าหาเนาะหามันอยู่ในหาสอบแล้วนพอวันคุ้มเขากระคุดบรรยายนิยมองมากอะเขานั่นเทสือเบเรทีน้าบรรไดหน้อยประมาณซองไอหาเนาะเพราะว่าปูนเนี่ยมันเลือกับโมเป็นยังบมพ่อเนี่ยมันยนีเพราะมันเลื้อนั่นเท่ากับเทส้มอีกตัวเก่าอีกเททับอีกตัวเก่าอีกก็ได้นะอ๋อ คือเขอมาไม่ได้าวาจมาอันถามอันเรื่องสามนุเอืยมีอยู่บ่มีสามน้นแม่แหละอืมเขาขิกั้แมน่บ่บร่ได้แน่่ไดน่อกว่าคอยวาชี้แหกเลยวันมแยนพอแน่คนกันยัได้แพงแล้วก็ได้ยาซะเอ่าไดเห็ดอยู่ปี่แหน่เราเราอยากแ่ลากเราอยากได้ยลูกยายดเราอยากได้น้องคอยนันสองนันไ ขัเลยยาแล้วแล้วว่นไหนแหนะหัวออกกันบ่แหนะหัวออกแบบแห่ะของแม่มีแต่ข่อยกับลูกสามคนนี่น้อยขัเลยยาแม่ก็ประมาณสองล้านดิสองล้านป้ายแล้วว่ะป้ายแยกสามลูกออกอ๋อเท่าเท่ากับอันนั้นจะเอาไปเห็ียดยังต้องเอาสามลูกจากแม่เพราะน้องข่อยกับพี่พอข่อยถือม้านั่นถืออยู่พ่อข่อยเอาไปเอาเงินตัวแม่ผลผักมาดิหน่อย เพราะว่าเพราะว่าเขาจะเอาสัมนูอนนาไปเล่นเรื่องไฟก่อนนะนะไปให้อันนาเป็นเล่นไฟแล้วกการใช่ไหมะช่เอาไปบ่อ่าช่เอาไปให้อันาสร้างไฟเป็นไปเรียนนะเขาก็จะเอามาคืนโดยเพราะว่าเพิ่นว่าต้องใส่สัมนูอนาเล่นเด้แน่นเพราะว่าต้องออกซื้อข่อยต้องมีข่อยอยู่ในสัมนูแม่นต้องออกซื้ออันนาเอื้อยออกซื้อเอื้อยว่าอ่าเจ้าของเนาะโดยก็เลยว่าเอาสัมมนูไปเรียนก็เลยเอาก็เลยมาค้ำๆเนี่ยเพราะว่าเอาตัวก๊อปบอลลูตัวแท้ ปกติเขาปกติจันตก gob ก็ได้ก gob ก็ได้บนปกตินะเมนอ๋อมันก็น่าจะได้สิเมนพอมไม่มีชื่อกอบซีเด้ไม่เคยเบิกเอาไปเอาชนกะแกมาให้แม่รู้ในหนังกระตานะแจ็คๆนะจังว่าแ้เขากับบุหัวตัวก gob ได้บอเนาะตัวก gob ก็ได้ทำบอได้ก็จังว่ากันไหมเนาะเมนเอาไหมเพราะว่ามันคันไปธนาคารแล้วตัวก gob บอได้ไปใช้อินในบ่าวแกอีกเลยจะหายแก่หายบ่ จะสึกได้อีกไปจากโบกุนก็จะฉ้อจะจแทะเป็นไดรเดี๋ยวนี้ว่าจะขึ้นฉ้อใคยแทะเดี๋ยวนี้ตีก้นเลย <c oughs> ไปว่าเมื่อเหร็นน้องน้องวาสนาบ่าว่งว่างานดองนล้เมื่อนี่ไงงานดองนะเมื่อนี้งานดองเมื่ออื่นผูกแขนน้นองสาวให้คอยแก้ไงว่อ,อไปกินก่อนได้ป่าวไปกินก่อนบ่ เดี๋ยวไปโสนะบ่าวนะแม่บอกนะนี่เออมันเป็นตัวนี้บ่นี่เขาก๊อปสีได้เพราะคือกันวัดหาขันจิบเห็ดตัวนั้นผมอ่าๆน่าจะได้เนาะอ่าเดี๋ยวลองไปให้คนอ๋หนุ่มนี่อ่ะตัวเลยออากรอบใจได้ไม่ลู้กรอบใจเดียวอ่าผมเป็นสับออันนี้คือตัวก๊อปเนาะโดยก๊อปแบบเป๊ะทุกอย่างก๊อปสีนี่น้องเลยเมน สำนูกเอาไปให้เพื่อนเดินเรื่องไฟนี่เนี่ยชิดายอนดาลงเนาะเพราะว่าเพื่อชิด้ยอนดาคงเติมมาลงนี่กับคุณได้ประมาณเดือนคุณไดเป็นเดือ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 นปลายมานานอ่ะเป่าแล้วเหดเวียนไหนแม่ให้ให้แม่แก้ให้ไปไม่แกให้มไปแม่แก้ต่อันี่คือขอแทกคิดดื้อได้ไหมจะคิดดื้อได้เนีมาบุ้นถึกแรกปั้นกันออืคิดดื้อได้เดื้อได้ไปนั่งอยู่ไว้ไหมนั่งอยู่นี่อ๋ออ๋อ

ซื้อมะหงมาแต่บ้านคซิหน่วยนึงก็มากะทินตอนตอนไป็นบ่ตอนอกมานี่ตอนอกมาเมนซื้อกะทินหาพันมะหงสิพันมาตำเนยไข่มาต้มสิพันพ่อคือเรื่อง้างนี่งยังโบหงวาซีไม่เนนาใดมืออื่น่อยจีโทรหาอีกเธอหนึ่งีถามเขานยแต่ว่า ถามเพิ่นแล้วก <us uf> ็เฮาก็ต้องอันอันไปอันอันตุ้ยนุ้ยอย่าไปอ้อยนะบานะอาอยู่แม่ก่อนไปอยู่แม่ก่อนไปมาไวๆแม่บหาอย่าดื้ออน่ะหักต้องสั่งกับชายได้สั่งไว้อยู่แล้ว่ต้องสั่งแต่ว่าเฮาต้องถามไอ้อึงก่อนเนาะว่าีแล้วเฮาจังงเนาะห้องมาแม่นบ่เฮาอันนั้นเฮาเฮามีเฮาสั่งไปถไว้ก็ได้หกับชายน่ะบ่เป็นหยัง เราะว่าตัวนั้นมันบดสีอิ๊บบออีหยังเลยใช่เมื่อนะพอเวลาพอมีสั่งไปแต่ไปละเห็ดเลยขันทามีปูนมีอย่างละเห็ดเลยเลยใช่บางเพียร์มะก็เสียเขากรตักเอาให้ซิมาตักลูกเอ้ยแห่กับชายขี้ดินอย่างได้ก็ให้เพคนเอาไปสั่งเขาเอาซัอย่าดื้อนั่งดี่งๆนะตัวหนึ่ยตัวหนึ่งขี้ดื้อเด้อเด้อเด้อเขาบบบมาหาเด้อมาๆกับผู้ชื่อขนมไม้กินได้หมดเด้อขี้ดื้อเด้ออ่าชื่อไฮเต้ดิงๆเด้อ เชื่อหายตัวเอือยเด้อมีแต่คนจะสั่งไว้ก็ไม่มึงินก็จะทมสั่งเงินใส่คำตอบนอยแล้วก็จะโทรหาเขาเบอร์บอรีเขามีมีเบอร์บอรีนอยแต่ว่าทั้งทั้งบลีพนัาตะนางนี่ท่านท่านได้มีเปล่าได้ท่านได้มีอย่าดื้อนอยต้องมีชื่อตะนางอีกเนาะนอร์หอมอ้อมเบิ้ลหันกับประมาณจักเม็ดกูรวมเม็ดกาคันไรนะผมเม็นทุกชิ้นใเม็ดพอดแล้วไรเบิ้ลถูกดาน ว่า<อ>ด้าน,ด,านด้านเนื้เงานี่าไรก็ตอนนั้นบอกหเมตรมันความเงาว,วามเาาเท่าไหร่นะตอนเขาซื้อดินเสาเอ็ดคูณชิมหาเด้เสาเอ็ดคูนชิมหาเน,ะนาะเมนเสาเอ็ดคูณชิหาส <67. S 1> ี่สหปลายนเนาะหกักออกตัวหาเมตดทางเห็ดประตูคนนี้หกบเจหรืหกนี่แหะกจ็ดจะจะมวนเท่าไรเดือนาง หูแต่ตะกี้ตะกินมันด้แพงมีแต่สองเซนตเนายเนาะก็คู่นั่นาะไรๆชามเท่าเนลยทางบัลีวันยังบม่ได้มีเนาะมีแต่เสาโดยโดยเดี๋ยวจังอันประสานงานกับบัลีอีกเท่านึงพี่น้องเหรอเนาะโดยเดี๋ยวงันตะไคร้ดีกว่าน้ำกระับกันทำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้เนาะโดยวันนี้มาเอาอันสมโนไปเดินเรื่องไฟก่อนโดยเพื่อมันแด้วันทัวร์่โอ้พี่น้องเหรอ หึงหึงเนี่ยนี่มันต้องเดินเรื่องไปยื่นเอาของเตอร์เนาะเพื่อเพิ่นมออกให้ห่วงกวาดมควรอยู่ยิ้มว่าตัวนึ่ยเขาบอกว่าตอนชื่อเขาไปสู่อินนะเขาบอกว่าเขาจะลงไฟเธาเองอยังโอ้ยเขาก็ลงไปว่าอีหันแล้วจะยังลงจะกำลงต่อเอาใครยามหายใจละละหรือเอ้ยกระชังว่าอันนั้นนะผันลงแล้วนะผันลงเสาไว้ให้ อเป็นลงคือแบบข้อหมายเปนนิ่งเสานิ่งตะไคร้ไปานิ่งเป็นตะไคร้ไปเป็นเอาอย่าดื้อตนางอันนี้เฟแล้วก็ม่ตาันเตบอทันเต้นใครเกิดไปหลังไปไหมอให้เอาแป้นห้องว่าอันนี้นะมันหักเลยฮะชมพวเป็นงบ่ มันอันน่ะลมเนาะกระภาคมันแตกแม่นมันห we ักบ่มันแป้มันตังหักมันหักเลยแม่นลุเลยอันอันตัวอันคานนึงกได้แม่นออันนั้นกันใส่ขอนําคได้2แผ่นบ่เบิ่งนี่ักนเบิ่งเห็นมันสิหลุดเป็นต่างๆกันหลุดกันเป็นผักแม่นมันักบ่ได้บ่นี่ยงบ่ได้เบิ่ง แม่บ่บก็ย่งบ่ได้ยางแบบยองๆเอาแม่นระวังเอาระวังเอาะระวังได้ระวังเอาไปบ่ให้ขึ้นแลคนอื่นยัตกถ้ระวังบ่ได้กเจ็บตกเนาะสิเฮ็ดักเจ้าบ่เจ้าแหละเพราะว่าน้มันน่ะหาไปกตหนักจ้ะเจ้าอ่า70ปลายนึงบ่ได้หนักเด้น้อย ไปไปพักาบบาการบร่อ,อของแรงหนึ่งไปพักการบ่ดอบ่ข่อยไปผู้เดียวผลยังไม่เหลืองเฮียนข่อยไปออกไปาสามโมงเชียงบ่หมุนด้คะแนนไหนบ่ยังมาที่สิบเก้าองศาสิบเก้าได,ได้ได้ที่ยังแต่เก่าปกติสิบสี่แปดอันอันคะแนนเชียงนะโดนคะแนนประจำเดือนอ่าดำรับได้เนาะพนเอินลลเน่นดำรับได้เนาะที่หนึ่งที่สองถีเนาะผ่าผ่าไปบ่มีที่แล้วก็แปลว่าะตุก ตอนเที่ยนนี่ได้อายุเหรอได้หลายกระโมงนะเมียนมาตอนเช้าเงียยลืมหมดทิโจยนะคะแนนสุดท้ายโมงเพราะว่านักเงียนช้ิบหาอยู่ดับสามาิบหาเมียนได้ท่โจยเเพราะว่าเป็นคนเทียนโบเก่งบ่าไงโง่โง่เรื่องเลขเป็นคือขับร้านเลยเจ้ากับโบเก่งบ่เรื่องเล็กนะ ตกเลขเนาะแต่ว่าเรื่วิชาอื่นนี่เก่งบ่พอได้เนาะพอได้ธรรมชาตินี่ยันตอกเงทุกศาสตรอ่อาจารย์ไม่ค่อยดูเลนี้เช่นอังกฤษก่ครับปลสก้บนกรองเลยได้บ่บังกิษนะได้ยี่บ่ได้ไก่แ้วปัาสกกระถองทัปลาสกรแลเวเปลี่ยนไปทร่องกิษเ็นหมอได้อาจารย์ตั้งบงการกอยังกอบแก้วบ่ะคื แก้วเน้อกล่อแก้วกระปแก้วจมักไปหลอกเพ้อเลยจะไปประเทยรู้เปาเราแล้วเพ้อเลยก็ภาพกระกายแหละหมักไปหลอกว่าเราหมักไปหลอกตัวแปลกตรงไม่ได้ชิงนหน่งกายเลอ่ะครับมีมีเมย์เพื่อนถามว่าเอื้ออยากตัดผมอยู่ว่าเพื่อนว่าเห็นผมเอื้อเองมันเตะปลายเพื่อนว่าบ่ฮะ บอลเอกจัดปล่าเอาอเอาก็เลยกตอบเราไปว่า,อาโอ้เราธรรมชาติานี่ละมากนี่หน่นอ่ะอ่าเพราะว่าเพินพ่นเห็นโคนมันดำเลยเนี่ยเพิ่นอยากตัดออกเบ้าน่ะอันแดงนเพิ่นอันขันยากย้อมใช่ยากย้อมหรือยากย้อมลงอีกอย้อม<อ> <ๆ S 1> ย้อมให้มันเป็นสีน่ะนะสีเขียวสีดำลงอีกคันเดีไปถามกับแพงย่าเดี๋ยวนี้มันแพงไม่อลยยังกะมันขึ้นเงินบาทมันขึ้น แต่ว่าบ่บ่ตัดเนาะบ่ตัดอืออันว่าเราอยากซอยย็นซื้อขายายอมแท้สิยอมสิยังสิยังมั่งยอมให้มันนานๆดำลงอีกนะสิเก่านี่บ่บ่ให้มันดำลงมอกสน้ตาลห่นอกสีดำๆดำกบ่ดำอีหลีัน้ยอ่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้ให้ถามเรื่องตัดบดนี้เพิ่นบ่ให้ถามงยอม แต่เราหมักส er> ีสีอนาท้องก็บอกเราไปแล้วเราบอกเมย์พ่นไปแล้วอ่าว่าไงอ่าควมักเนาะหอย่อมชี้ผมนี่กระบวนคอย่อมเองได้มู่คอย่อมหายเมอเมนเบเราเฮียนจบฉากเคื่อมซวยมาแล้วอยากลองเลยเขาให้เราลองว่าไงเป็นนูทดลองแมนบแมนว่าคยสีจะย่อมเองเออเลยเกามน่ะ <c oughs> เป็นดนูทดลองกันนะอันสร้างนะนี่ยนะแมนระวังเ <c oughs> ขาอยากลองเบิง้งนะกัเ <c oughs> พราะว่าเราเห็นผมข่อยเงาหอยยังไงเราอยากลองอ่าเป็นยังตัวหนุนะ่ยตัวหนุ่ยแอบเ้ยนี่เนาะไปได้จากไปปะาด้เด้อนีนบ่บ่เมื่อก่อนเด้อเ,เอด้ออ่าเจ้าคิดดอเดี๋ยวนี้เนาะเจ้าไม่ยังรถเจ้าไ่จำมั่งหรอกโอ้มีบัลลี่ิ่นอยู่ในรถพอดีฮับเพิ่นออกมาจากที่อันลองปูปลาลุงเพิร์ลเป็นไปซื้อ กองกินได้เข้าไปมันมืดแต่ก็ได้ออกปลาเพิ่นออกมาเลยโตปีเหรอนเห็นอยู่บ่มืมอนี้เห็นอยู่บ่ะเขาไม่ได้ไปเนาะไอเนไม่ได้ไปมืออ่าอ่าอ่าไปค่ะเมื่อกี่เรื่องเงาพุงกว่าเงากว่านี่อีกแล้วเป็นนู้นทดลองยิงเขาแล้วอาจจะะมาสั่นแถวนี้ผมทดลองอะไรกับตัดบ่เขาพรมยาวหดดินเขาตัดแน่แล้วเขานันแน่แล้วกันโดยไปใส่เฉยๆเขากลับก่อนนะบ่ดนี้มืดแล้วเนาะโดยเอาไว้

อยู่ใส่เงินเจ้าอยู่ใส่ดูพนะมันโคกพนบุหูมันโคบ่ใส่ทางเชโน่ผเนยอ่าคือมันไก่แทไก่บ่จากบ่อนั่งพอ้เะนั่งเพ่อลาไจะกลับไปเด้อเอเด้อเดสบายดีเน้อเนสบายดีสบายดีนเลูกหน่อยเหเวเลย้ยเจ้าขี้ด้อเจ้า ปไปไปไไปเออมาเอาไม้หน่อยมาอ่ตลืมลืมแล้วเป่าออเผาะไเห็นืไ่ปไปกลับก่อนเนาะมือตืดตาเลยอ่าอบน้ำอาบ่าเรียดร้อยแล้วบอกอาบไปแล้วอืลยเช่นไว้เนาะมืออื่นจังใจเป็นยังไงยางมันดีหัวบนอืมย อย่างอันนดเฮาขี่แถวนี้มันะตะปูลายน้ำตะปูน้องเลยเนาะ,อะเอาเอาสับพี่น้องเไปจังเลย,ะจ,ยจะเดินทางก่อนพี่น้องเลยเนาะพบเจอกันคนะนกี่นะกี่เก่าคือเดิมคือมาเอา,มมออเ,เอาสัมโนพี่น้องเลยสัมโนป้าโตเลขเพิ่งมาจากักพี่น้องเลยเนาะเมเพิ่งเต็มรถอยู่นี่โอโตู้สนใจอยู่เด้นเลขเพิ่งได้จะออกชื่อเนาะ นี่อาตุมาตอมรถเบิ่งมาทะเบียนกันนี่เลยเก้าศูนย์หาซีพี่น้องเหรออาตุจอดรถใต้ไว้นี่รถเพิ่งพี่น้องเลยเนาะอม่เพิ่งในเพิ่งโอ้เนาะอาโหซางลีพี่น้องสบายดีเนาะเบาสบายดีเนยพอดีลุงเค็มเพิ่นชื่อในอยู่ในกินรถมืดเข้าไปว่าท่านได้รับเพิ่นออกมาจากบ้านในเพิ่นเลยพี่น้องเหรออาตุเอาเอาสิครับก่อนบัดนี้ มืดเลยนะพี่น้องเลยปะ่ะรับมือนี่กะเดินทางก่อนเนาะพบเจอกันคลิปหน้าอีกคือเก่าก็เดิมรับมือนี่ขอบบุญขอบคุณไปพี่นอ้องอ e ย่าอิด้าเ้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะป่ะ,ปะพี่น้องไปแล้วเนาะสบายดี